ตัวนี้นี่ของเขาเลย
อืมของพระเจ้า
ของเฮายังเขียว
งามกว่านะ อันนี้น้ำไม่ใหญ่มันบ่ตัวนี้
อืม
เออ บ่ได้ใส่ปุ๋ยเนาะ กับน้ำบ่ถึงเลยจ้านี่
เขาเขามันงามพอ
งามเด้อหญ้าเฮานะ
มาหวานปลาไว้ก็ยังบ่อยากมาโอ้ย
บ่ได้มีหญ้าเนาะพ่อน่ะเนาะ
ปลูกน้ำเด้คน
งามนาเฮาเฮา
บ่อยากกินก็ขายกว่าคือจั่งใดวะ
เอานะเฮ็ดเองบ่ต้องเว้านะล่ะ
เฮ็ดเองปัญหามเจ้าหั่นติแหละ มันอยู่บนนั่นไดเฮ็ดเอง บ่ห้ามใครอยู่ไปเขาเฮ็ดเลย ดำที่นี่
บ่นะหวานนะ
ดำ ดำหรือหยอด มันก็เป็นเงาเป็นก็
จังว่า
หวานมันก็จะเป็นต้นไผ่ต้นมัน
เอานี่หวานสองไร่นี่ก็พอนี่
เออนะ
เออโหลดนี่
หน้าปีนี่น้ำท่วมคันหน้าแล้งนี่น้ำบ่ท่วมเป็นตาเฮ็ดอยู่
กว้างพันนี่เนาะเนาะ
ห่วย ศูนย์จุดสอง เว้ย
โอ้ ศูนย์จุดเก้าทางเลย
หน้าไหนี่ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสอง หรือ ศูนย์จุดแปด วะ
ศูนย์จุดเก้า
ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดเก้า โอ้ ศูนย์จุดเก้า นี่บ่กว้างปานใดเด้นะ เออเขาล้อมหัวหมดเลย
กว้างเนาะ
นี่เขาล้อมด้วยอันนี้
ใหญ่เนาะ เพราะมันจังเหงาเนาะ
อืม ล้อมหัวด้วยสายไฟลวด ลวดสายไฟ โอ้แถวนี้น้ำบ่ถึงเด้ นี่มันดิ่ง
เนาะ
ตัวนี้ขาวเลยครับ จุดนี้เป็นยังเขียวอยู่
หนาเจ้า ไม่ได้น้อยเลย ยังเมื่อย ปั้นปั้นขึ้นหน่อยหนึ่งอย่าปั้นขึ้นสูงเลย ให้เขาปั้นให้นะ
นี่คันหน้าเนี่ยมันเจือกันเลยเห็นปะ
ที่ได้ให้เขาเห็ดแต่ตะดินให้อีกแล้ว
คันหน้านี่มันเจือกันเลยต้องได้เฮ็ดตัวนี้ วางๆจังหน่อยเลยต้องเฮ็ด คันหน้าเนี่ยมันเจือกันเลยนี่เห็นบ่ มันเฮ็ดนี่มันเอมาทางห้องห้องไปเด้ คันมันจะด้วย
ใบตาดินเขาไม่ได้หนีเลย
เออบ่ได้มีก็ให้ตาหยาดมาแทกให้หยัง
ถามเขา
ถามแล้วคันไห้หน้าเนี่ยมันแพงบ่
ถามเจ้าของแล้วตอนนี้เป็นเจ้าของเขา อันนั้นมันขึ้นมันก็ ยากเลย
บ่ได้มีนะเขาบ่ทันได้เฮ็ดได
เขาบ่มีใบตาดินมันบ่
อือ เขาบ่ทันได้เฮ็ดเห็นบ่มันแม่นแก้วหาก็มาเฮ็ด
เกี่ยวให้ไปอันนี้มันสดนี่ มันแต่คานี่บ่
อืมมันมีหัวอะไรดิ แถวนี้คันบ่เฮ็ดหัวบ่ได้กินดอก ในน้ำมีปลา ในนานั้นก็มีข้าว
ดำคือสิขักเนาะ ไม่ทำอย่างไรนะ
ดำหัวหามันแหละหวานแล้ว โอ้ยมันชุ่มอยู่แล้วหน้านี่เนาะน้ำมันบ่ขาดนี่
อืม
มันได้เรื่องเลยขอไปน้ำมันมาทำอิฐแล้วก็เรียบร้อยเลยเลย หวานได้นี่ หวานทีโพด
มันทองเขา
เออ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  โอ้
ตัวนี้งามเนาะ
คันอยากสลัดนี่ ต้องตัดหญ้ามัน ตัดหญ้าแถวข้างหน้าอีก โอ้มีป่าเลย
คิดหน้าหัวเจ้าเคยสิได้เกียร์นะ
โอ้ยที่หน้าก็สิได้บ่ได้
บ่มีนะ
น้ำน้ำมีนี่มันนานสุก
รถดูดเอานี่นั่น
แมวมันเลยเห็ดรถนะ เอาไปมาเอาตัวเองเฮาบ่สิบ่ได้เฮ็ดหยังนี่
หนาพอหน้า
จ้างเขาดูดแล้วก็มีแต่มาหว่านบัดเกี่ยวก็จ้างเขามาดูดอีกเรียบร้อย
เลี้ยวเนาะเลี้ยวสุด
ดูดแล้วเขาก็ซื้อพร้อม
เลี้ยวสุดทางไปเลย
เอาส่ำได้แหละ
แล้วพอจัง
ซ้ำว่าจะบ่ได้เฮ็ดหยังมีแต่มาหว่านฮะ แล้วก็มาจอบ ก็เท่านั้นได้ อันนี้เพราะว่าบ่ อยากเฮ็ดหยังก็มาเฮ็ดหามอยู่ ขอส่วนเจ้าตะปีนั่นผู้ กกไม้อันนั้นน่ะจกซับสองบาทก็ขาด
ไม่ได้มีหญ้าเลย
บ่มีดอก
โอ้ต้องคิดสามตา